พระสมเด็จ อรหังวัดมหาธาตุเป็นพระพิมพ์ที่มีความเหมือนกับพระสมเด็จของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีค่อนข้างมาก นับเป็นยอดพระเครื่องต้นสกุลพระทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือแบบชิ้นฟัก เนื่องด้วยพระพิมพ์นี้สร้างโดยพระอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสี คือท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้า สุไก่เถื่อน ประวัติผู้สร้าง สมเด็จพระสังฆราชเจ้า สุไก่เถื่อน หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า พระสังฆราชไก่เถื่อน สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สี่ของราชวงศ์จักรี ซึ่งนอกจากจะเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และยังเป็นพระบรมราชาจารย์ของล้นเกล้าในรัชกาลที่สอง ที่สามและที่สี่อีกด้วย พระสังฆราชญาณสังวร สุไก่เถื่อน เป็นชาวกรุงเก่าชื่อสุข ประสูติเมื่อวันศุกร์เดือนสองขึ้นสิบค่ำปีฉลูจุลศักราช หนึ่งศูนย์เก้าห้า หรือพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งตรงกับสมัยอยุธยาในรัชกาลของพระเจ้าอยู่หัวบรมโก จากพงศาวดารระบุชัดว่าท่านได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดท่าหอยเมื่อสมัยกรุงธนบุรี และในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โปรดให้อาราธนาลงมาอยู่ที่วัดราชสิทธาราม ระหว่างอยู่ที่วัดราชสิทธารามนั้น ปรากฏว่าได้เป็นที่นับถือของชาวบ้านตลอดขึ้นไปจนถึงเจ้านายเชื้อพระวงศ์ ต่างก็พากันไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านเป็นจำนวนมาก เพราะต่างได้เห็นความเข้มขลังด้านเมตตาพรหมวิหาร สามารถเรียกไก่เถื่อนจากป่ามารับการโปรยทานได้ทุกวัน อันเป็นที่มาของพระสังฆราชไก่เถื่อน นั่นเอง การสร้างพระสมเด็จ อรหัง วัดมหาธาตุ สมเด็จพระสังฆราช สุไก่เถื่อน เริ่มสร้างพระสมเด็จ อรหังมาตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ สมัยเป็นพระราชาคณะอยู่ที่วัดพลับ ซึ่งเป็นที่เข้าใจว่าพิมพ์ปฐมฤกษ์คือ พิมพ์เกศเปลวเพลิง จากนั้นได้ใช้เวลาว่างสร้างมาเรื่อยๆเพื่อแจกศิษยานุศิษย์โดยมิได้ลงกรุต่อเมื่อได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชและย้ายมาอยู่ที่วัดมหาธาตุแล้ว ท่านจึงได้นำมาบรรจุไว้ในเจดีย์ที่วัดมหาธาตุ เนื้อหามวลสารเป็นพระเนื้อผงมวลสารในการสร้างเช่นเดียวกับพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม คือใช้ปูนเปลือกหอยเป็นมวลสารหลัก ส่วนผสมอื่นๆก็คล้ายคลึงกันเช่น เศษอาหารที่ท่านฉัน วัสดุบูชา และผงอิทธิเจ ผิดกันตรงสัดส่วนที่นำมาผสมกันเท่านั้น ด้วยมวลสารและอายุขององค์พระใกล้เคียงกันร่องรอยการสลายตัวและหดตัวจึงเหมือนกัน องค์พระสมเด็จ อรหังจะมีสองสีคือเนื้อขาวและเนื้อแดง สันนิษฐานว่าอาจจะมีการผสมปูนกินหมากหรือพิมเสนเข้าไป เมื่อผสมกับปูนเปลือกหอยทำให้เนื้อมวลสารกลายเป็นสีแดง พุทธลักษณะพิมพ์ทรงเป็นรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักองค์ พระประธานประทับนั่งแสดงปางสมาธิบนฐานสามชั้น และมีซุ้มครอบแก้วเช่นเดียวกับพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม เอกลักษณ์แม่พิมพ์ แม่พิมพ์เป็นแม่พิมพ์ที่ใช้แผ่นหินอ่อนปิดทั้งสี่ด้าน เมื่อกดพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยก็จะเปิดแผ่นหินอ่อนและถอดองค์พระออกจากแม่พิมพ์ ไม่ต้องมีการตอกตัดจึงปรากฏเส้นขอบนูนทะลักขึ้นมาทั้งสี่ด้าน เส้นซุ้มครอบแก้วเป็นเส้นเล็กและบาง พระเกศเป็นเส้นเล็กคมและยาว พระพักตร์กลมพระกรรณทั้งสองข้างเป็นเส้นเล็กนูนและคม ข้างขวาขององค์พระจะชิดพระพักตร์มากกว่าข้างซ้าย ลำพระเป็นเส้นคม พระอุระเป็นรูปตัววีมีเส้นอังสะสองเส้นคมและชัดเจนมาก พระพาหาเป็นรูปวงกลมไม่มีหักศอกและพระเพลามีลักษณะคล้ายเรือสำปั้น สามารถแบ่งแยกพิมพ์ได้ทั้งหมดแปดพิมพ์คือ พิมพ์ใหญ่ฐานสามชั้นเนื้อขาว พิมพ์ฐานคู่เนื้อขาว พิมพ์ใหญ่ฐานสามชั้นเกศอูเนื้อขาว พิมพ์เล็กมีประภามณฑลเนื้อขาว พิมพ์เล็กไม่มีประภามณฑลเนื้อขาว พิมพ์ชิ้นฟักเนื้อขาว พิมพ์ใหญ่ฐานสามชั้นเนื้อแดง และพิมพ์ฐานคู่เนื้อแดง สำหรับพิมพ์ด้านหลังจะเหมือนกันทุกพิมพ์คือมีรอยเหล็กจารลึกลงไปในเนื้อว่าอรหัง และพื้นผิวจะปรากฏรอยเหี่ยวย่นและการยุบตัวของเนื้อพระคล้ายเส้นพรายน้ำหรือกาบหมาก ลักษณะเหมือนนำกาบหมากมากดเพื่อให้เนื้อแน่นมองดูคล้ายหลังกาบหมาก เว้นแต่เพียงพิมพ์เดียวคือพระสมเด็จ อรหังพิมพ์ชิ้นฟักเนื้อขาวพิมพ์ด้านหลังจะเป็นพื้นเรียบธรรมดา พุทธคุณเด่นทาง เมตตามหานิยม และแคล้วคลาดเหมือนเช่นพระสมเด็จวัดระฆังทุกอย่าง